เปลี่ยนจากโคตรซวย เป็นโคตรรวยด้วยน้ำล้างตีน เดือนนี้เดือนเมษานะครับผม เดือนสงกรานต์หรือว่าปีใหม่เมืองนะ เราจะมีพิธีดำหัว สะเกล้าดำหัว ผู้หยักผู้ใหญ่พ่อแม่นะโดยเฉพาะพ่อแม่เนี่ยนะครับผม เราก็ไปขอโทษขอพวยเปิ้นที่ได้ กล่าวมาทั้งปีในความผิดพลาดของเรา แล้วไปล้างเท้าให้เปิ้น ล้างตีนให้เปิ้น ขอชำระสะสางในสิ่งที่เรา ทำผิดลงไปนะครับ เสร็จแล้วเอาน้ำล้างตีนนะมาอาบครับ แก้ซวย ล้างซวย ดวงขึด ดวงตก ดวงซวย มาอาบน้ำล้างตีนกันครับ อาบสักสามวันห้าวัน รับรองได้ชีวิตท่านจะเปลี่ยน จากโคตรซวยเป็นโคตรรวยครับผม จากเอกชีวิตดีเมื่อที่ใช่เฮงๆปังๆรวยๆครับ